ต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะมาต่อกันที่คู่รักไซมินิ
ค่ะ
เอ่ออเล็กเรนเดลกับเต้ยจรินทร์พรอืมใช่
อ่าเต้ยค่ะ คู่นี้นี่จะเป็นคู่ที่แบบเหมือนเขาเลิกรากันไปก็จริงนะคะแต่ว่าเขายังมีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันตลอด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเรื่องสัตว์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ครับผมนะฮะหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยสนิทกันขนาดเนี้ย
เออ
กลับมากันได้ไหมกลับมากิ๊กกักกันได้ไหม
ใช่ว่า
ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้วนะคะ แต่อดีตคู่รักอเล็กซ์ เรนเดลและเต้ยจรินทร์พรก็ยังจับมือกันทำโครงการการกุศลเช่นเดิม กับศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประเทศไทยหรือ อี ซี ซี ที่ร่วมกันทำมานานกว่า สอง ปีแล้วล่ะค่ะ และล่าสุดก็เพิ่มเติมกับโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทย Fighting Extinction ให้กับเยาวชน เพื่อให้เด็กๆที่จะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของชาติ ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับวิกฤตการณ์สูญพันธุ์ของสัตว์ป่าไทย ทั้งพยูน ค้างคาวคุณกิติ กวางผา เต่ามะเฟือง และฉลามวาฬค่ะ งานนี้อดีตคู่รักเผยว่าดีใจที่ได้เห็นโครงการที่ร่วมกันสร้างเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแม้จะลดสถานะเป็นแค่เพื่อนสนิทมาพักใหญ่ แต่ก็สามารถพูดคุยปรึกษาอย่างสนิทใจได้ทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องหัวใจ แถมหนุ่มอเล็กยังช่วยสกรีนผู้ชายที่เข้ามาขายขนมจีบให้สาวเต้ยอีกด้วยละค่ะ
ที่เป็นข่าวทั้งหมดอะไม่ดีเท่าผมหรอกฮะ
เนี่ยเขาก็คิดว่าอเล็กกักนะเนี่ย
ฮะ ไม่ได้กักไม่ได้กักเลยอันนี้ผมพูดจริงๆผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆใช่ครับอย่างพี่บอยปกรณ์เนี่ยสู้ผมไม่ได้
แล้วทำไมแล้วทำไมไม่ return สักที
ถ้าสมมติว่าเขาจะมีคุยกับใครจริง ๆ ก็ ก็ถ้าเป็นคนดีก็โอเคค่ะ ก็ต้องแบบ เต้ยว่าเต้ยกับอเล็กอะเป็นเหมือนแบบกลายเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วอะเวลามีอะไรมันแชร์กันได้มันคุยกันได้มันปรึกษากันได้ว่าแบบเอ้ยคนนี้โอเคไหมไม่โอเคหรือว่าอะไรแต่ว่าสุดท้ายมันเป็น
ใช่ เรื่องนี้เราก็คุยกัน
อืมมันเป็น
ก็ก็ก็บอกกันว่าแบบเออถ้าเกิดว่าจะมีถ้าเกิดว่าเขาอย่างเต้ยเขาจะแบบมีคนมาจีบเขาแล้วถ้าผมรู้จักเขาผมก็จะบอกเขาว่า
ยังไม่มี
ถ้าคนนี้ไม่ดีผมก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ย
เออ
ห้ามเว้ยคนนี้ห้ามเว้ยเต้ยคนนี้ไม่ใช่คุณต้องการคนดีกว่านี้ผมก็จะบอกเขาไปอย่างนี้ตรงๆว่าแต่ถ้าเกิดคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีก็เราก็ต้องให้เกียรติเขาเราก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่าเออเออคนนี้ก็โอเคนะ
ส่วนใครที่ยังลุ้นอยากให้คู่นี้มีลมพัดหวน ทั้งคู่ตอบแบบเดิมว่าสบายใจกับสถานะเพื่อนสนิทมากกว่า แถมตอนนี้ยังแฮปปี้กับความโสด จึงไม่คิดจะหาใครมาดูแลหัวใจด้วยละค่ะ